เล่นกันอยู่ประจำ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะครับตอนเช้าก็ต้องตัดหญ้าให้วัวนะครับซึ่งคุณพี่ก็มีวัวหลายตัวแต่ก็ส่วนหนึ่งก็ขายไปบ้างแล้วนะครับก็วัวเดี๋ยวนี้ตัวหนึ่ง 20,000 30,000 นะครับก็ได้ราคาอยู่แต่ว่าอยู่บ้านเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วครับต้องเลี้ยงวัวนะครับส่วนควายไม่ค่อยมีครับคุณผู้ชมอย่าเลือกมาก
บอกวัวกันนะ
กินหญ้าอะไรก็ได้ที่เขาตัดได้ อย่าเรื่องมากไม่นะครับนี่คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับแบบชนบทนะครับสอง
ครับทุกท่านออดบอก
สามีภรรยาคู่นี้ตอนเช้าๆก็ ออกตัดหญ้านะครับพารถเข็นพารถ บ้านเราก็เรียกว่ารถรุ่นกับยองแยงนะครับยองแยงยองแยงยองแยงนี่คือบรรยากาศวิถีชีวิตของคนตำบลทรายขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับคุณพี่ก็เลี้ยงวัวไว้ไล่ตัว ตาค่ายเมื่อใดก็เป็นนอเถ่าแก่พุทธทันทีเลยนะครับตวงไล่มื่นวัวเจ้าเช้าก็ออกไปตัดหญ้า ตามทุ่งนานะครับคุณผู้ชมครับออกไปตัดหญ้าตามทุ่งนาพอได้เต็มคันรถรุ่นบ้านเราก็เรียกว่ารถรุ่นนะครับก็เอาไปให้วัวกิน สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศในสวนน้องบีมแห่งนี้นะครับสวนน้องบีมอยู่บ้านเลขที่ 15/2 หมู่ที่ 2 ตำบลทรายขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชห่างจากตัวอำเภอหัวไทรประมาณ 9 กิโลห่างจากนครศรีธรรมราชประมาณ 60 กิโลนะครับคุณผู้ชมครับ เข้ามาในซอยประมาณ 500 เมตรนะครับภาพที่ท่านเห็นด้านหลังก็เป็นคุณพี่เจริญนะครับซึ่งคุณพี่ก็เลี้ยงวัวไว้หลายตัวตอนเช้าๆก็จะต้องตัดหญ้าไปให้วัวนะครับก็เป็นกิจกรรมเป็นวิถีชีวิต ของคนชนบท นะครับตามบ้านๆนะครับคุณผู้ชมครับท่านจะได้เห็นว่า กิจกรรมชีวิตการดำเนินชีวิตแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันกับสังคมเมืองสังคมชนบทแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับคุณผู้ชมครับรายการวิถีธรรมคนลุ่มน้ำวันนี้ก็พาคุณผู้ชมแบบบ้านๆนะครับมาให้คุณผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับการถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้นะครับได้รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้รับการสนับสนุนจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไทรเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์นะครับขอฝากไว้ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลข 0841 815 0841 815 ครับ
ข้าวมั่ง ไม่ง่ายเลยว่าอย่างมั่งเลยเดี๋ยว
นี่ครับคุณพี่ครับเต็มรถแล้วคุณพี่สองคนก็ได้หนึ่งคันรถนะครับ ที่แบกอยู่นั้นก็เรียกว่าย่องแย่งครับคุณผู้ชมครับย่องแย่ง ย่องแย่งกับไส้ยาไส้สั่งไส้ตอนข้าวไส้เลี่ยงข้าวได้เยอะแยะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ยาดแล่งตายสลับภาษากลางนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะมันเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่พี่ก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับวัวก็คอยอยู่วัวจ๋า หญ้าไปแล้วหญ้ามาแล้วเดี๋ยวได้กินแล้ววัวจ๋าวัวจ๋านะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆเก่ง
ก็ไม่ค่อย
แต่อาจารย์ฟองบอกว่าร้องเพลงไม่ยากถ้าเราจำเนื้อร้องได้ไม่ได้หมายถึงว่าร้องเพราะหรือไม่เพราะโอโอภาคใต้บ้านเรา โอโอภาคใต้บ้านเรามีน้ำมีเขาทะเลกว้างไกลหญ้าไปไหนกลับมาช่วยตัดหญ้าผีเรินให้เต็มรถเร็วๆนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับอย่าว่าผมทะลึ่งตึงตังนะครับอยากให้ท่านมีบรรยากาศแบบบ้านนอกบ้านนอกนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ ไม่มีกฐินนะครับวันนี้กฐินก็จะส่วนใหญ่แล้วก็จะทอดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับก็เปลี่ยนเวอร์ชั่นเปลี่ยนบรรยากาศมาชมคุณพี่นะครับสามีภรรยาคู่นี้ นะครับตอนเช้าๆก็ออกไปทำงานด้วยกันไม่ต้องเซ็นชื่อไม่ต้องเซ็นใบลานะครับสบายมากนะครับทำงานอิสระเสรีภาพนะครับวันหนึ่งความสุขก็อยู่ที่ รถรุ่นตะวันไหนตัดเต็มรถรุ่นเร็วนั่นแหละความสุขเกิดขึ้นแล้ววันไหนพบหญ้าเยอะๆวันนั้นและมีความสุขแล้วคุณผู้ชมครับสุข นะครับสุขขังสังกศาสตร์สามัคคีความสุขเกิดขึ้นได้นะครับหลายวิธีหลายช่องทางนะครับอย่างเช่นคุณพี่ก็ตัดหญ้าวันไหนที่ตัดหญ้าได้เต็มรถเร็วๆก็มีความสุขวัวก็กินอิ่มท้องก็มีความสุข
เล่นกันอยู่ประจำ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นวิถีชีวิตของคนชนบทนะครับตอนเช้าก็ต้องตัดหญ้าให้วัวนะครับซึ่ง
ไม่ง่ายเลยว่าอย่างมั่งเลยเดี๋ยว
นี่ครับคุณพี่ครับเต็มรถแล้วคุณพี่สองคนก็ได้หนึ่งคันรถนะครับ ที่แบกอยู่นั้นก็เรียกว่าย่องแย่งครับคุณผู้ชมครับย่องแย่ง ย่องแย่งกับไส้ยาไส้สั่งไส้ตอนข้าวไส้เลี่ยงข้าวได้เยอะแยะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ยาดแล่งตายสลับภาษากลางนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะมันเป็นวิถีชีวิตเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่พี่ก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับวัวก็คอยอยู่วัวจ๋า หญ้าไปแล้วหญ้ามาแล้วเดี๋ยวได้กินแล้ววัวจ๋าวัวจ๋านะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆครับนี่คุณพี่ก็ไปแล้ว
ไอ้น้องญาติ
คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับนี่คือวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับแบบชนบทนะครับสอง สามีภรรยาคู่นี้ตอนเช้าๆก็ ออกตัดหญ้านะครับพารถเข็นพารถ บ้านเราก็เรียกว่ารถรุ่นกับยองแยงนะครับยองแยงยองแยงยองแยงนี่คือบรรยากาศวิถีชีวิตของคนตำบลทรายขาวหัวไทรนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับคุณพี่ก็เลี้ยงวัวไว้ไล่ตัว ตาค่ายเมื่อใดก็เป็นนอเถ่าแก่พุทธทันทีเลยนะครับตวงไล่มื่นวัวเจ้าชาวก็ออกไปตัดหญ้า ตามทุ่งนานะครับคุณผู้ชมครับออกไปตัดหญ้าตามทุ่งนาพอได้เต็มคันรถรุ่นบ้านเราก็เรียกว่ารถรุ่นนะครับก็เอาไปให้วัวกิน นะครับถ้าไม่พอก็มาอีกรอบนึงแล้วนะครับมาอีกรอบนึงถ้าไม่พอนี่คือบรรยากาศของวิถีชีวิตของ คนชนบทนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับ ที่เคารพทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดถูกใจใน Facebook ให้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศในสวนน้องบีแบบนี้นะครับ